สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับก็ตอนนี้ใช้ Texture Pack อ่าน อะไรก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้แล้ว มา ตอนนี้ผมก็ได้เซตของไว้ทุกอย่างเพื่อเตรียมรอรับท่านผู้ชมนะครับ โอเค แต่ตอนนี้มันก็กระตุกอีกแล้วนะครับ นี่ใช้โหมดนี้ด้วยนะครับ บ้านเราก็เป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับ เขาเตรียมการไว้พอดีว่าอัดครั้งหนึ่งมันเฟล และทีนี้ก็เลยเป็นอย่างนี้เลย อัดตั้งนานกว่าจะได้อะไร ลืมเช็คไมค์ลืมเช็คอะไรเนี่ยก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ ใช่ไหมน้องทอช โอเคครับ มาครับกล่องดีกว่า หมดจนได้ ชึบ ชึบชึบ กล่องมีสองอันแล้วเย้ ไอ้กล่องให้มันบรรจุได้เยอะๆนะครับ ชึบชึบเย่เป็นกล่องสีเขียวเลย ผมนี่ชอบเลย รู้สึกว่ามันจะกระตุกนะครับ ชึบชึบ นะ เอา loading smooth อันนี้ขอปรับเป็น light <coughs> โอเค ก็ใช้ได้ smooth นี่มันเป็นยังไง แปลกๆเนาะ smooth เหมือนโหมดมาฟาเลยนะครับ เอาเป็น default แล้วกัน นะ default รู้สึกว่าจะดีกว่า จริงไหม วันนี้เราจะมาเคารพธงชาติกันนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับ <coughs> น้องแกะ น้องแกะ ตอนนี้เสบียงเรา ไม่มีเลย มีแต่แอปเปิลสองผล เสบียงไม่ค่อยมีไปออก หาเสบียงกันเลยครับ มา ขั้นแรก เอา stick จากในกล่องมาหนึ่งอัน แล้วก็เอาไม้ เอ้ย แล้วก็เอาหินสองอัน แล้วก็เอามา crafting ยึบอย่างนี้แล้วก็นะครับ เอาไม้ เอ้ย เอาหิน พูดผิดตลอดเลย เอาหินมาวางไว้อย่างนี้ ตรงๆ มันก็จะได้ Stone Sword มานะครับ ดาบนี้ก็สามารถควงได้ด้วยชอบชอบโอเค เยิบตืบทำไมแกะลอยได้ อ๋อ ชึบ โอ้ ใบไม้ขยับตัว มันเกิดอะไรขึ้น เป็นเพราะโหมดแสงแน่เลยครับ มันทำให้เหมือนจริง โอ้ย เอา sugar cane แถวนี้ไปปลูกที่บ้านเราดีกว่า เผื่อมีเวลาว่างๆจะได้ทำเค้ก แต่ตอนนี้ยังไม่จบเลย ตอนนี้ภารกิจของเรานะครับ ภารกิจ achievement ตอนนี้เราได้ achievement เหรอ นี่เราได้อันนี้ แล้วก็ไปขุดอันนี้ฟาร์ม โอ้โหมีอีกเพียบ อีกเยอะนะ ช่างมันครับ <coughs> เจึบเจึบเจึบหวัดดีน้องแกะ นี่ นอนดม แกะเอาไปทำอะไร บูชายันไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ตกน้ำ เฮ้ย นี่มันโคนี่นะ กลับไปเอาที่ขุดหินเนี่ยนะครับ ยุบ น้ำอาจจะเป็นแปลกๆเหมือนฝนตกนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร ชึบ ชึบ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  ครับ เอาที่ขุดหิน ไอ้พวกนี้ที่ถามว่าผมได้มาจากไหน ก็มันจะมีโบนัส มันจะเป็นโบนัสนะครับ มันจะมีกล่องมาให้เลยนะครับ เลยได้มานะครับ ยึบวิ่งจุ๋ม แล้วก็เขาทำไปเลย เดี๋ยวท็อตเราจะได้ทำแล้วนะครับ อาจจะมองไม่เห็นขออภัยนะครับ ชึบ ชึบ ได้แล้ว นี่ ดีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คนนี้ไปได้กว่า โอเคครับ เดี๋ยวชูกาเคนกลับไปที่บ้าน เอาไปปลูกที่บ้าน ได้โคมาแค่7อันเอง โดดอ้ามจม กระบองเพชรนี่แถวนี้มันเยอะ ต้องระมัดระวัง ตอนนี้เที่ยงวันแล้วนะครับ แล้วตอนนี้บ้านเราอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ ชึบ โอเค เอา sugar เอา coal เก็บไว้ sugar cane เอาไปปลูกก่อน บ้านเรามันจะมีหนองน้ำใกล้ๆเนี่ย ไม่ใช่ตรงโน้นนะ หนองน้ำใกล้ๆ อยู่ไหนนะครับ อ๋ออยู่นี่ มันไม่ใกล้เลยนะ แอบ ฉันต้องสูงที่สุดในโลก โอเค ตอนนี้เหลือแค่2อัน จ้า ไม่นึกเลยว่าชูกาเคนมันจะยาวได้ถึงขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวไปเอาหิน ตอนนี้เราต้องไปเอาดาบมา มันมีแต่แกะครับ มันไม่มีอะไรเลย ยังไงเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ เอาชีวิตรอดให้ได้จากความหิว ชีวิตยังอยู่แต่ความหิวไม่อยู่เลยครับ แป๊บ ปรับ FPS ให้มันหายไปก่อนนะ มันจะได้ไม่ตะกระตุก ถามว่าเกี่ยวไหมก็น่าจะเกี่ยวนะ เท่าที่รู้ๆมา แกะนี่มันก็เยอะจริงๆ ไม่มีหมูสักตัวเลย หมู ต้องการหมูไม่ต้องการอะไรแล้ว ต้องการเนื้อหมู เนื้อวัวก็ได้ เนื้ออะไรก็ได้ ขอให้มันเป็น เนื้อไม่ใช่ขนแกะ ถ้าแกะมันมีเนื้อก็ยังดีนะ แต่เนื้อไม่มีเนื้อนี่มันมีแต่ขน ทำไมตอนนี้เราวิ่งไม่ได้ โอ้ไม่นะ หลอดความหิวเราจะหมดแล้วครับ เราจะวิ่งไม่ได้นะครับถ้าเราความหิว มีเสียงร้อนอีกแล้ว โอ้นี่มันถ้ำนี่ อู้ น้องหมูเจอแล้ว เย้ นี่ เอาไปกิน ดาบ Special Operation ไม่รู้พูดอะไรนะ โอเค แกะนี่ก็เกะกะเลย ไม่ตาย ต้องรีบกลับบ้าน ต้องรีบกลับบ้านต้องรีบกลับบ้านตอนนี้ตามัวตาลายแล้วครับ น่าจะเอาที่ขุดมาด้วย ผมนี่ก็ลืมตลอด นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรกับสมอง แล้วก็เดินอย่างชิล ตอนนี้มันจะมืดแล้วด้วย จริงไหม นี่เห็นดวงอาทิตย์แล้ว ด้านบน เฮ้ย เราจะติดหัง เอ้ย เราจะหิวตายหรือนี่ ไม่จริง ต้องเดินกลับบ้านนะครับ เอ้ย เอ้ย ถึงแล้วเว้ย เอ้ย จม เออ โอ้ย ตอนนี้ต้องรีบเดินแล้วครับ เพราะตอนนี้มันจะมืดแล้ว เออ ช่วยด้วย บ้านเราอยู่ไหนครับทีนี้ เอ้าซวย บ้านเราอยู่ไหนอีกเลย ผมนี่ปวดหัวเลย ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเปิด Too Many Item เพื่อการบินอย่างสะดวกสบาย ก่อนที่เราจะตายกันก่อน นะครับ มันจะไม่ได้ต้องเสียเวลานะครับ บ้านเราอยู่ไหนครับ Where's my home? บ้านเราอยู่ไหน อ๋อเนี่ยนี่ sugar cane ยักษ์ โอเคครับบ้านเราอยู่นี่ จึ๊บ ปิด Too Many Item ได้แล้ว จะตายแล้วครับ ตรงนี้ต้องรีบเผาแล้ว โคมหนึ่งอันปิด Too Many Item ด้วย เปิดทำไมก็ไม่รู้ เปิดเพื่อความเกรียนแค่นั้นแหละ ตอนนี้ต้องคราฟเตาเผาก่อนแค่นั้น เตาเผาพาบอย่างนี้ง่ายๆพาเป็นรูปเหมือนกล่องคราฟไม่ใช่พาบโอเค โอ้แล้วกดตัวเอ็กทำไม โอเค ชึบ เอามาหนึ่งอัน ก่อนที่เราจะหิวตาย เร็วสิ เร็วสิ ไม่ yes ไปกินแล้วยำยำยำ ก็ช่วยได้ เอามาให้หมดนะครับ ตอนนี้ต้องทำความหิวให้เต็มก่อนยำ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  โอเคแล้วมั้ง กินแอปเปิลอีกหนึ่งอันก็คงครบ โอเคเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็รอไอ้พวกนี้ให้มันเต็ม ตอนนี้มืดแล้ว นอน ซื้อ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว ตื่นมาก็ฟินกันเลยทีเดียวเชียว เฮ้ย แล้วทำไมผมเดินไม่ได้ โอ้ย เปิดสตาร์ททำไมเนี่ย เฮ้ย จะกลับเข้าเกม อะ แป๊บหนึ่งนะครับ เห็น โอเค ก็ออกเกมไหมครับ โอเค เดินได้ละ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์และกด Subscribe กดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย